เห็นแล้ว เกาะเสียครับ เกาะเสีย เอาไป เขาไม่จัดให้ จะหมดตัว
จะหมดตัว
ขอท่านเลย นี่พี่เอาไข่ไก่ต้มไปถวายที่บ้านเองขอท่านน่ะ สัก10 ลูกพอแล้ว
ไปถวาย
อธิษฐานนี่ไงอยากได้อะไรก็ไปถวายที่บ้านเราเอง ซื้อไข่ไก่ต้มไปถวาย ในบ้านน่ะ ทิ้งไว้สักชั่วโมงก็ลามาทานได้อีก จ้ะไข่ไก่ต้มนะอธิษฐานเลยอยากได้อะไร ขอทุกเรื่องเลยขอให้รวยทุกเรื่อง ขอสุขภาพขออะไรหมดนะ
หรือเอารูปที่ถ่ายวันนี้ตั้ง
น่า
อธิษฐานหน้ารูป
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ก็ถือว่า หาไม่ได้นะป่า
ใช่ดูแล้วแบบ
หลังไหมล่ะป่า
หลัง
ก็คนมาเขาบอก คนลุกมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่เอกเขาพูดว่าไงไอ้เมื่อเช้าอ่ะ จำได้ไหม เขาบอกขนลุกมาตั้งแต่ชั้นหนึ่ง แล้วก็เดินมาไหว้ปุ๊บหลังที่เป็นมา20 ปี เบาเลย
อืม
เออ